ทำอะไรกันอยู่ครับพ่อ
กำลังจะสร้างตูบ
ตูบคืออะไรพ่อ
ตูบคือที่พักชั่วคราว
ทำทำไมอ่ะพ่อ
ทำเพื่อรองรับ พี่น้องจากอำเภอต่างๆจังหวัดต่างๆตำบลต่างๆที่จะมาร่วม บุญเพราะว่าสมัยก่อน ไม่สามารถจะเดินทางกลับภายในวันเดียวได้
ครับพ่อเขาก็เลยต้องทำไอ้
ต้องทำตูบขึ้นมารองรับ
ตูบ ก็คือกระท่อมเลยนะพ่อนะ
กระท่อมดีๆเนี่ย
เขาอยู่กันหลายคืนไหมพ่อ
คืนเดียว
อ๋ออยู่คืนเดียว
คืนเดียวตอนเช้าก็ถวายภัตตาหารถวายปัจจุปัจจัยก็กลับแล้ว
แล้วงานบุญที่พระท่านต้องมาช่วงนี้คือเขาเรียกงานบุญอะไรพ่อผมเห็นชื่องานยาวมากเลย
คือ เอาหลายๆอย่างมาผสมผสานกันไง
ครับ มา 4-5 วันนี้ได้ดู 4-5 บุญอ่ะใช่ไหมพ่อ
ครับผมครับ
บุญเดือนอ้ายก็คือเดือนธันวา
ครับ
มีเทศมหาชาติ
ที่เทศมหาชาติ
นะมีบุญประทายข้าวเปลือก
ครับ
ก็คือบุญคุณของพระแม่โพธิ์ศพด้วย
ครับผม
แล้วก็ได้มีดูบุญตูบด้วย
บุญตูบด้วย
ดูกระท่อมแบบสมัยก่อนอ๋อโอเคโหมางานเดียวคุ้มอ่ะ
ครับ
แล้วผมช่วยอะไรได้บ้างไหมพ่อตูบเสร็จยัง
<laughs>
ตูบเสร็จหมดยังครับ
ยัง
งานจะเริ่มอยู่แล้วยังไม่เสร็จอีกเหรอพ่อ
จะตั้งเสาเลย
ตั้งเสาเลยเหรอ
ก็ ทำไมถึงไม่เสร็จก็รอช่างภาพ
มา
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยพ่อผมช่วยมา
เอาเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
คุยกับพ่อรู้เรื่องที่มาแล้วเดี๋ยวช่วยพ่อทำตูบ
ครับผม
ล้มบ่เอาหลังลงหลังลง ตั้งดิ
เอาเบอร์คักๆก่อน
เตะอยู่ยังว่าพอเลย
ขณะที่โครงสร้างชานตูบเราก็กำลังทำไปนะครับขึ้นพื้นได้แล้วกำลังวางไม้อยู่ขึ้นโครงหลังคาแล้วผมมาหลบแดดอยู่กับพ่อตรงนี้ดีกว่า <laughs> ตรงนี้กำลังทำอะไรนะพ่อหลังคาเขาอะไรมุงหลังคาเนาะ
ครับมัน มุงหลังคาครับ
เขาเรียกทำมีภาษาโย้ยเราไหมเขาเรียกอะไรพ่อ
มีภาษาโยกับคือไผ่หญ้าครับ
ไผ่หญ้าคือหญ้าอะไรนะพ่อตกลง
หญ้าแพรกครับ
หญ้าแฝกนะ
ถ้าหญ้าคานะมันไม่บาดมือ
หญ้าคาไม่บาดมือ
ครับ
ถ้าหญ้าแฝกจะบาดมือ
บาดครับ
แล้วทำไมเราใช้หญ้าแฝกล่ะพ่อ
ทนกว่าครับมันทนกว่า
มันทนกว่าผมอยากจะบอกว่าเมื่อเช้าที่ผมไปช่วยเขาแบกมาจากรถกระบะนะ เราก็แบกมานิดเดียวนะพ่อใกล้ๆพ่อดูแผลแขนผมนี่
เพราะว่าคนไม่เคยครับ
คือเราก็แบกปกติแต่เราไม่รู้ว่าใบหญ้าแฝกคมมากนะครับผมก็เลยมานั่งดูใบโอ้โหมันเหมือนใบเลื่อยละเอียดละเอียดนะพ่อนะคือถ้าเราลูบไปฝั่งหนึ่งนะมันไม่คมแต่ถ้าเราลูดย้อนเนี่ยมันก็จะเป็นแผลอย่างนี้เลยเหมือนบาดแขนเรา
รูดยอดนี่มันจะบาดทันทีครับ
ทำแบบโบราณโบราณเลยไหมพ่อวิธีนี้
ครับก็เป็นโบราณโบราณเลย
ทำขึ้นมาให้มันเป็นเหมือนเป็นตับๆที่อยู่ข้างหลังเนี่ยใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับ
ทำเป็นแผงนะพ่อออกแบบง่ายๆนะครับเอาไม้มาค้ำแล้วก็มีคานอันนึงนะ
ครับ
พ่อก็เอาหญ้าแฝกมาพับเข้าไปแล้วก็มัดด้วยอะไรพ่อนี้ไอ้ตัวนี้
ครับค่าครับ
ต้นข่าต้นคล้าอ๋อตัวนี้
ครับ
เอาตัวนี้มามัดหญ้าแฝกให้เข้ากับตัวแกนของมัน
ครับ
ไปเรื่อยๆอันนี้ผมช่วยทำได้ไหมพ่อ พ่อมองอะไร
ได้แต่มือนี่แหละครับสวายไว้มือพวกผมแล้วมือพูดง่ายมือทำงานครับ
เนี่ยแต่พ่อทำออกมามันสวยเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับ
ครับ
ยังไงนะครับพ่อ พ่อ
จับ
จับอันนี้
จับบิด นี่จับบิดนี่ฮะ
จับบิดมา
จับขึ้นมานี่
อ๋อมือ
จับขึ้นมาเลย
จับขึ้นมาอีก
นี่เอาลงมาข้างล่างครับ เอาลงข้างล่างตรงนี้ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วครับ
อ๋อ
ขาดแต่ใหม่
เฮ้ยพ่อทำไมของผมสั้นกว่าของพ่ออ่ะ
เพราะว่าทำนี่นะครับแบบเนี่ยหยิบขึ้นมานี่คือเอาอย่างนี้ ไปทั้ง
อ๋อไอตัวนี้ก็มีผลไอ้นี่ตัววัดระยะอันนี้ตัวภูมิปัญญาของแท้ข้างหลังนี่นะครับ
ครับ
ไม่ได้วางไว้พิงเฉยๆเป็นตัววัดระยะเพราะว่าตัวพอพับมาเนี่ยความยาวมันจะได้ตรงนั้นพอดี
ครับ มันจะได้เท่ากัน
โอ้ยสุดยอด ม้วนนี้ไป เอาย่ามกดมาทางนี้
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะฮะ
ครับ
เนี่ยปลายเท่ากันเป๊ะเลย